ครับ ก็เรียบร้อยอีกใบหนึ่งนะครับ ของ FC มา เพิ่นว่าสิมารับเองครับ จากท่าตูมนะครับ ก็เฮ็ดให้เรียบร้อยครับ ถ้าบ่ดีก็บ่อยากปล่อยไปนะครับ พี่น้องต้องเฮ็ดให้ดี เพราะว่าเพิ่นไว้วางใจสั่งเฮามาแล้วนะครับ นี่คือภายนอกนะครับ เห็นเป็นเวอร์ชันใหม่ ที่ทดสอบทดลองแล้วเลยเอาออกมานะครับ นี่คือภายในครับ นี่คือภายใน นี่ครับ ภายในนะครับ ตัวนี้จุดง่าย จุดง่ายครับ ติดไวนะครับ ติดไวก็คือหมายความว่า <coughs> เฮาบ่แนะนำไม้สดเด้อครับ จะเป็นไม้หมาดไม้แห้งนี่โอเคครับ เพราะว่าเป็นการถนอมไส้มานำครับ ตัวนี้ไส้รุ่นนี้ ท่อแกนกลางรุ่นนี้ ทนอึดแน่นอนครับ พัฒนาขึ้นมาเพื่อให้จุดง่ายแล้วก็ให้ทนนะครับ ปลายท่อแบบข้าวหลามตัดเด้อพี่น้อง เพราะว่าเราบ่ได้หยุดนิ่งในการพัฒนาครับ ครับ ผู้ที่มีไม้ บ่ว่าแต่ไม้น้อยไม้ใหญ่ครับ เฮาซอยออกนะครับ ผสมผสานกันเผาได้หมดครับ เผาได้หมด เผาได้หมด เผาได้ดีครับ ที่ผมมีอยู่นี่ก็คือ รุ่นใหญ่รุ่นน้อย มีหมดครับ ก็เอาไปแก้ปัญหาพี่น้องครับ ผู้ใดมีไม้มีฟืนในไร่ในสวนในนา เอาไปเผาแล้วเก็บมาเป็นถ่าน บ่มีปลวกเจาะแน่นอนนะครับ หน้าฝนก็ใช้ได้สบายๆ ความชื้นบ่ได้เป็นปัญหากับถ่านนะครับ เก็บได้เป็น 100 ปีครับถ่านนี่ นี่ครับ ตัวนี้ก็ไปร้านของเก่าไปได้พัดลมมานะครับ พัดลมคอมพิวเตอร์มาในรุ่นนี้ โอ้ คืออยู่ครับ พอได้ทดสอบแล้วเป็นลมแฮงนะครับ ลมแฮง ใช้ไฟฟ้าโดยตรงครับ ก็ถือว่าเอา ถ้าพวกมีไฟฟ้าหยังก็เอาไปใช้นี่ ผู้ใดไปเลือกมาใช้ครับ ซ่อยเป่า ซ่อยให้เฮาติดไวนะครับ ซ่อยให้เตาให้เฮาติดไวก็ดีครับ แต่ว่าผมออกแบบนี่คือบ่ได้ใช้พัดลมก็ได้ อยู่ไร่อยู่นาอยู่สวน แต่ว่าถ้ามีก็ดีครับ ถ้าผู้ใดมีไฟฟ้านี่ก็ใช้ได้ดีครับ